เราถอดน็อตออกหมดแล้วเอาตู้แอร์ออกมาแค่นี้เอง น็อตทางนู้นทางนู้นมีสองตัว อันนี้มีสองตัว เป็น Yaris Yaris คอยล์เย็นออกมาแล้วครับนี่คือด้านด้านด้านออก ดูด้านเข้ามีอะไรบ้าง เออ เป็นเมือกนะเป็นเมือกเป็นวุ้นเป็นเมือก ตอนนี้น้ำยาหาย โตโยต้า Yaris ภาพที่เกลือนะครับที่เกลือ ลวงเป็นฟันเลย ลวงเป็นไฟไฟไฟเลย แต่น้ำยาหายครับยาหาย อันนี้คอยเย็นรั่วนะครับปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด มาก็เย็นอยู่เย็นไม่ค่อยดี ตู้สภาพนี้ก็มันไม่เย็นแล้วตู้สภาพนี้แต่ไม่รั่วต้องเปลี่ยนนะพวกนี้ สภาพตู้ก็หมดสภาพแล้ว นี่ เอา นี่คอยเย็นรั่วนะครับคอยเย็นรั่วออกแล้วปึ๊ดปึ๊ด โอเค Yaris นะครับ Yaris สองพันสามสองพันเจ็ดประมาณนี้แหละ นี่ถอดตู้แอร์ ออกไปแล้ว นี่ถอดมานี่นะครับไม่ต้องยกนะปัดรุ่นนี้ นี่จะเปลี่ยนคอยล์เย็นใหม่ คอยล์เย็นจะเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ยคอยล์เย็นรั่วครับ เอาใส่ตรงนี้แหละ โอเคใส่ก่อนอันนี้ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ โตโยต้า Yaris ระวังระวัง สายไฟ โอเค อ่าแล้วครับนี่ประกอบเรียบร้อยแล้ว ประกอบเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้วครับ โตโยต้า Yaris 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 ยา Yaris Yaris อ่าทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าที่ทางเรียบร้อยครับรุ่นนี้ เปลี่ยน ตู้แอร์เพื่อแอร์รั่ว โตโยต้า Yaris โอเคเรียบร้อยแล้ว